ไฟ เหล็ก SUP9 นะคะ สนิมขึ้นปกตินะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะ เล่มนี้นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 6 จุด เอ้ย บ่แม่น 10.6 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.1 นะคะ สันหนาจะอยู่ที่ 7 มิล ด้ามยาวจะอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 2,990 นะคะ รวมส่ง ลูกค้าสามารถสั่งจองฝักได้นะคะ สองด้าม เล่มที่ 2 เล่มที่ 2 ตัวนี้จะเป็นมีดพกนะคะ เหล็กจะเป็นเหล็ก SUP9 ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ โทนดำนะคะ ฟูลแทงนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 7.8 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 1.7 สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ มา เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ 990 นะคะ รวมส่ง เล่มที่ 3 ตัวนี้จะทำลายใบมีดนะคะ ขอเพิ่มราคานิดนึง ทำลายใบมีดนะคะ เหล็กจะเป็นเหล็ก SUP9 นะคะ ก็คือเหล็กแหนมใหม่ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานในใต้ท้องรถ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 8.2 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 1.8 สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 4.8 นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,090 บาทนะคะ รวมส่ง ปลายทางเพิ่ม 100 พื้นที่ห่างไกลเพิ่ม 150 นะจ๊ะ เล่มที่ 4 ตัวนี้จะเป็นออกทรงเข็บเหน็บเหน็บเหน็บโค้งๆนะคะ ทำลายใบมีดนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูลแทงนะคะ หมุดนะคะ โมเสก รูรอยเชือกครบเลยนะคะ งานตีร้อนขึ้นรูปนะคะ แฮนด์เมดทุกเล่มนะคะ มา ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ ความกว้างนะ กว้างสุดนะคะ จะอยู่ที่ 1.8 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 5.1 นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,090 บาทนะคะ รวมส่ง ลิ้นพันกันเนาะ เล่มที่ 5 เล่มนี้สวยสำหรับมีดพกน้อย เขาเรียกว่าแลมโบ้นะคะ แลมโบ้นะคะ หรือว่าปลายตัดนะคะ ทำลายใบมีดนะคะ ลูกค้า เหล็ก SUP9 นะคะ งานตีร้อน ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ พยุง หมุดนะคะ โมเสก รูรอยเชือกครบนะคะ ฟูลแทงนะคะ นะคะ เอามาจัดโปรรวมกันราคานะ ปกติเล่มนี้บ่ให้ราคานี้หรอก ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ ตัวนี้จะอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 2.1 สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะคะ มันจะออกทรงแบบนี้เลยนะคะ ตรงปกแน่นอนนะคะ ลูกค้า ลายพยุงเนาะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,090 บาทนะคะ รวมส่งนะคะ ปลายทางเพิ่ม 100 พื้นที่ห่างไกลเพิ่ม 150 เล่มที่ 6 ออกแหลมกว่า เล่มที่ 4 กว้างกว่านะคะ เห็นว่ามันจะโค้ง ลูกค้าดูชัดๆนะ โค้งนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูลแทงนะคะ หมุดนะคะ โมเสกรูเชือกครบนะคะ เป็นงานแฮนด์เมดทุกเล่มเลยนะคะลูกค้า ตรงปกแน่นอนนะคะ เหล็ก HUP 9 นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 9.2 นิ้ว ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.1 นะคะ สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาวจะอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ มา เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,090 บาทนะคะ รวมส่ง วันนี้คนละราคาวันนี้ เล่มที่ 7 8 9 นะคะ ราคาคนละแบบ มาเล่มนี้นะคะ อันนี้โจนมาลดให้แล้วนะ เมื่อวานนี้อีกราคาหนึ่ง มันบอกจำไม่ได้แล้ว เหน็บนะคะ น้องเหน็บ น้องเหน็บสันหยักนะคะ น้องเหน็บ น้องเหน็บ น้องเหน็บสันหยักนะคะ เรียบเรียบนะคะ ใบไม้ ใบมีดเรียบ ออกแนวต้นๆนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ หมุดนะคะ โมเสกรูเชือกครบนะคะ ฟูลแทงนะคะ ถ้าลูกค้าอยากทำเป็นฉลุรังผึ้งแจ้งได้นะคะ ผมทำให้ฟรีนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ สันหยักนะคะ งานตีร้อนนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 9.2 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.1 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 5.5 มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ มา เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,290 นะคะ รวมส่งยังนะ ปลายทางเพิ่ม 100 เป็นงานขัดขาวนะคะ
ผู้โอนให้กัน
นะ 1,290 นะคะ รวมส่งนะคะ งานสวยด้วยนะคะเล่มนี้ น้องเหน็บนะคะ นานๆทีนะถึงจะโผล่นะคะ เล่มที่ 8 ตัวนี้จะเป็นกึ่งควานช้างนะคะ ควานช้าง ด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูลแทงนะคะ ร่องเลือดหนึ่งนะคะ ทำจุดเองนะคะ รูจุดนะคะ ถ้าลูกค้าชอบเล่มนี้ทำสันหยักให้ได้ไหม ก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะทำสันหยักด้วย ทำฉลุด้วย ขอเพิ่มอีก 100 เนาะ เห็นไหมนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูลแทง ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 11.3 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 2.2 นะคะ สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะคะ มา เอานำกันไปเลยราคา เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,290 นะคะ รวมส่งนะคะ ปลายทางเพิ่ม 100 นะคะ พื้นที่ห่างไกลเพิ่มอีก 50 บาท เป็น 150 บาท หมายถึงปลายทางนะ ถ้าปลายทางอะมันสิเพิ่มขึ้นอีกอยู่แล้ว ถ้าพื้นที่ห่างไกลมันสิอย่างนี้แล้ว พื้นที่ห่างไกลเพิ่ม 50 บาทเด้อ ถ้าโอนก็ได้ เล่มที่ 9 นะคะ ของไลฟ์สดวันนี้เลย มาเชเต้ มาเชเต้นะคะ มาเชเต้นะคะ ขัดขาวละเอียดนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูลแทงนะคะ หมุดนะคะ โมเสกรูเชือกครบนะคะ รูนี่เจาะเองนะคะ ทำเองสมมุติเองนะคะ ไม่ใช่รูจากเหล็กเขาแน่นอนนะคะ อันนี้ก็ทำเองนะคะ โมเสกก็ทำเองนะคะ แต่หมุดซื้อมานะคะ แท่งมาแล้วก็มาทำเอง <laughs> ทำเอง ถ้าเหล็กเฮ็ดเองได้ก็คือสิเฮ็ด ไม้ผลิตเองได้ก็สิผลิตอยู่ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 12.3 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 2.3 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 5.8 นิ้วนะคะ มา เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,390 นะคะ รวมส่งนะ ปลายทางเพิ่ม 100 ลูกค้าสามารถสั่งทำฝักทำซองไข่เด็ก PE PVC เข้ารูปได้นะคะ